OPPO Reno สิบ ห้า จี ตัวนี้มีคนขอเข้ามาให้ทอมทำรีวิวกันเยอะมาก วันนี้มาแล้วครับ ไปดูกันเลยดีกว่า เรื่องที่ทอมไม่เคยพูดถึงเป็นเรื่องแรกในรีวิวมือถือตัวไหนมาก่อนแต่กับตัวเนี้ยทอมต้องพูดก็คือลำโพงสเตอริโอของ OPPO Reno สิบ เนี่ยครับ มันเสียงดังมากๆ คือดังแบบทอมตกใจ ไม่ใช่ดังเฉพาะเวลาใช้ในห้องหรืออย่างที่ทอมชอบทำก็คือใช้ฟังข่าวเวลาขับรถด้วย มันดังถึงขนาดที่ว่าเวลาที่เดินบนถนนเปิดดู TikTok ขึ้นมาทอมยังต้องลดเสียงลงเลย ตรงเนี้ยถ้าเราเข้ามาดูเราจะเห็นเลยว่ามันมี boost เสียงขึ้นไปได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องบอกตรงว่าถ้าเปิดที่ความดังเท่านี้เสียงมันจะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ เวลาที่เราใช้จริงๆเนี่ยครับลดความดังลงมาจะได้เนื้อเสียงที่ดีขึ้น แล้วก็ถ้าอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยครับใช้หูฟังดีกว่าเหอะ ตัวหน้าจอถึงจะเป็นรุ่นกลางๆ แต่ก็ให้มาโอเคเลย หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ที่อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ตัวเนี้ยมีความสว่างดีพอสมควร คือมันไม่ได้สว่างเท่ากับหลายๆตัวแต่ทอมเอาไปใช้ในทะเลทรายอะครับที่แดดจัดมากก็ยังพอเพ่งๆมองเห็น ส่วนเวลาอยู่ในที่มืดก็ปรับความสว่างลงไปได้ต่ำมากๆเหมือนกัน Refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ดูลื่นไหล แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แสดงภาพ เอช ดี อาร์ ได้ทั้งใน YouTube กับ Prime Videos แต่ Netflix เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามือถือในรุ่นกลางๆ หลายรุ่นหลายยี่ห้อเป็นเหมือนกัน แต่ตรงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่หรอก คือใช้ดูหนังดูคลิปอะไรต่างๆ มันโอเคอยู่ มีให้เลือกเข้าไปปรับสีได้ สอง โหมดกับปรับอุณหภูมิ แล้วก็มีให้เลือก boost สีวิดีโอได้ด้วย ส่วนระบบปลดล็อกด้วยหน้าก็ทำได้เร็วดี Fingerprint Sensor ที่หน้าจอก็ทำงานได้เร็วดีเหมือนกัน ถึงส่วนตัวทอมจะคิดว่ามันอาจจะอยู่ต่ำไปนิดนึง การออกแบบของเครื่องเนี่ยครับ กล้องมันก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีเนอะ ส่วนสีมี สอง สีก็คือ Silver Gray กับ Ice Blue ที่ทอมได้มาตัวนี้ซึ่งทอมชอบมาก มันเงาเงาเป็นเหลือบสีเวลาที่มีแสงไฟส่องกระทบ แต่ก็เหมือนด้านๆพอที่จะไม่จับรอยนิ้วมือถึงจะใช้แบบไม่ใส่เคส แต่แน่นอนครับ มีเคสแถมมาให้แล้ว น้ำหนักก็เบาดีเลยที่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม การใช้งานโดยรวมทอมไม่มีปัญหาอะไรเลย ตัว เอส โอ ซี MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ที่ใส่มาให้ประสิทธิภาพได้ใกล้เคียงกับ Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที่ใช้กันอยู่ในมือถือระดับกลางหลายๆรุ่น ควบคุมความร้อนหรือความเย็นของเครื่องได้ดี ไม่กินพลังงาน แรมที่ให้มา แปด กิกะไบต์ กับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับทอมคือเหลือๆ ใช้เล่นเกมบ้างก็โอเค อย่าง พับจี ก็ปรับกราฟิกสูงสุดระดับ เอช ดี อาร์ ได้ที่ Frame Rate Ultra แต่แน่นอนมันไม่ใช่ Gaming Phone แบตเตอรี่ให้มาใหญ่เลยที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ทอมไม่เคยใช้หมดในวันเดียวเลยครับ แต่สำหรับคนที่อาจจะใช้หนัก SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์ ชาร์จแบตได้ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในครึ่งชั่วโมง แล้วก็เต็มร้อยได้ในประมาณแค่ สี่สิบ กว่านาที ตอนที่ทอมได้ OPPO Reno สิบ ตัวนี้มา ทอมมีโอกาสหิ้วมันไปทดสอบกล้องตอนที่ไปเที่ยวอังกฤษกับโมร็อกโกด้วยพอดี โดยรวมก็โอเคเลย ทอมชอบที่กล้องหลังที่ให้มาเนี่ย มันมาเป็นแบบที่ควรจะมากับมือถือทุกรุ่นที่มี สาม กล้องก็คือกล้องหลัก กล้อง Ultra Wide แล้วก็กล้องซูม คุณภาพเนี่ยก็มีแตกต่างกันบ้าง ตัวกล้อง Ultra Wide จะรายละเอียดค่อนข้างน้อยกว่าอีก สอง ตัวอยู่ แต่การ process ภาพก็คุมสีได้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วก็ถ่ายได้ดีพอสมควรในเวลาที่มีแสงเพียงพอ อันนี้ต้องย้ำเลยครับ เพราะว่ากล้องทุกตัวไม่มีระบบกันสั่นแบบ Optical ถึงกล้องหลักกับกล้องซูมจะยังมีระบบ Phase Detect Auto Focus มาให้แต่กล้อง Ultra Wide กับกล้องหน้าจะเป็น Fixed Focus การถ่ายคนทำได้ดีนะครับ ทอมสังเกตว่าถึงจะปิด Beauty Mode ก็ยังรู้สึกมีความ Beauty อยู่บ้างนิดหน่อย แต่นี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างปกติสำหรับมือถือในระดับกลางแทบทุกรุ่น ตัวกล้องหน้าถ้ามีแสงอยู่บ้าง ทอมถ่ายออกมาแล้วชอบเลย Portrait Mode ก็ทำได้ดีเป็นส่วนใหญ่ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง นานๆ ครั้งอาจจะมีหลุดๆ แปลกๆ มาบ้าง แต่โดยรวมทอมคิดว่าโอเคมาก ในมือถือรุ่นระดับราคาไม่ถึงหมื่นกลาง Night Mode ตรงนี้ก็มีมาให้ แต่ทอมคิดว่าเปิดหรือไม่เปิดบางทีก็ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ คือถึงจะไม่เปิดก็เหมือนจะมี Night Mode ช่วยเหมือนกันอ๋อแล้วก็มี Tripod Mode สำหรับลากชัตเตอร์ยาวเป็นพิเศษด้วย
ตัวกล้องหน้าของ OPPO Reno สิบ ห้า จี เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ มีระบบกันสั่นที่ใช้งานได้โอเคเลย อย่างที่ทอมเดินถ่ายอยู่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเวลาที่เราถ่ายนิ่งๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดระบบกันสั่นก็ได้ เราก็จะได้มุมมองของภาพที่กว้างขึ้นนะครับ
อย่างที่ทอมบอกไว้เลยครับว่ากล้องหน้าของ OPPO Reno สิบ เนี่ยให้มุมมองเวลาถ่ายวิดีโอได้กว้างดีเลย ถ้าเราปิดระบบกันสั่น แต่ถ้าเดินถ่ายทอมแนะนำเลยครับว่าควรต้องเปิด ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี ส่วนคุณภาพของวิดีโอก็ดีพอสมควรเลยถ้าถ่ายในเวลากลางวัน หรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนที่มีแสงพอ ทอมว่าก็ยังโอเค แล้วก็มีเอฟเฟกต์เบลอหลังที่ใช้ถ่ายได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี เหมือนกันได้ด้วย
ลองมาถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนบ้างนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือหน้าจอเนี่ยมันเปิดไฟสว่างๆอยู่ ถ้าเกิดว่าใส่แว่นปั๊บเนี่ย <laughs> ก็จะเห็นเลย แต่ก็ พอออกมาลองถ่ายดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
กล้องหลังกล้องตัวหลักถ่ายได้ที่ สี่ เค ซึ่งถ้าเราถ่ายที่ สี่ เค เนี่ยไม่มีระบบกันสั่นเลย แต่ถ้าปรับไปที่ Full เอช ดี นะครับ มันจะมี อี ไอ เอส มาช่วยตรงนี้ได้ ซึ่งต้องใช้เหมือนกันถ้าเราจะเดินถ่าย คุณภาพก็ถือว่าทำได้โอเค อาจจะไม่ได้เด่นมากเหมือนกับมือถือในรุ่นหมื่นกลางๆ บางรุ่นที่ทอมเคยได้ทำรีวิวไปแล้ว แต่ใช้งานได้ โดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายนิ่งๆ แล้วก็มีแสงเพียงพอ ลูกเล่นต่างๆ อย่างการถ่าย Time Lapse Slow Mo หรือถ่ายทั้งกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันก็มีมาให้ใช้งานได้สนุกๆ ยังไงก็ตามโดยรวมแล้วทอมคิดว่า OPPO Reno สิบ เนี่ยดูจะเด่นในด้านของภาพนิ่งมากกว่าวิดีโอ ก็ประมาณนี้แหละครับกับรีวิว OPPO Reno สิบ ที่มีหลายๆ คนเรียกร้องกันมา ดูแล้วคิดว่ายังไงหรือคนที่ใช้อยู่เห็นด้วยหรือไม่ตรงไหนมาคุยกับทอมได้ที่คอมเมนต์เลยครับ ส่วนถ้าใครอยากดูรีวิวตัวไหนเพิ่มก็บอกไว้ได้เลยเหมือนกัน ยังไงถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยครับ จะได้เห็นกันเวลาลงวิดีโอใหม่ ไว้เจอกันคราวหน้า ขอบคุณครับ